นี่จะเป็นบ้าน กันตัวละมวนนะครับ เป็นบ้านเกิดผมเองนะครับ เมื่อก่อนเป็นถนน2เลนนะครับ ก็เป็น4เลนน่าจะประมาณ4 ปี 4 ปีถึง 5 ปีนะครับ ข้างทางเริ่มเจริญเรื่อยๆนะครับเป็นถนนหมายเลข24นะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข24นะครับ กำลังเริ่มพัฒนานะครับ เส้นนี้เป็น ฝั่งนี้จะเป็นจากอุบลนะครับ จากอุบล จากช่องเม็กนะครับ มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะครับ พี่น้อง FC นะครับ ที่ติดตามมาจากฝั่งลาวนะครับ เส้นกรุงเทพนะครับก็จะเป็นเส้นนี้แหละครับเนี่ย ทางที่ผมกำลังวิ่งนะครับ สีเล็กน้อยนะครับ คันนั้นน่าจะขนถ่านนะครับ นี่วิถีชีวิตนะครับของพี่น้องนะครับชนบทฝั่ง อิสานใต้นะครับ ฝั่งสุรินทร์นะครับผมกำลังขับรถไป ทำงานนะครับ หมู่บ้านก็จะห่างๆกันนิดนึงนะครับ ค่อยๆเจริญขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สองข้างทางก็เริ่มที่จะมีการ พัฒนาปรับปรุงนะครับก่อสร้างเป็นอาคารร้านค้านะครับค่อยๆขยายมานะครับ มีไฟส่องถนนนะครับเมื่อก่อนก็จะเป็น2เลนนะครับ รถวิ่งสวนทางกันนะครับ กลางคืนก็จะมืดนะครับ มีแต่แสงไฟรถยนต์นะครับ ปัจจุบันก็มีไฟส่องถนนนะครับ มีร้านกาแฟนะครับ สองข้างทาง รถเร็วก็จะวิ่งช่องในนะครับ รถเร็วก็จะวิ่งฝั่งขวานะครับ ส่วนรถวิ่งช้าก็จะวิ่งที่ ด้านซ้ายนะครับฝั่งนี้นะครับ จำกัดความเร็ว นะครับตามข้อกฎหมายก็90นะครับแต่ว่าก็อนุโลมให้นะครับไม่เกิน110นะครับ กล้องที่ตั้งไว้ก็จะประมาณ110นะครับ ครับ หมายถึงว่าเราเหยียบ110เนี่ย โดนจับความเร็วนะครับ ถ้าไม่ถูกกล้องความเร็วก็109ลงมานะครับ ร้านอาหารก็จะมีสองข้างทางนะครับ มีไปเรื่อยๆ ร้านอาหารนะครับ อันนี้ไทยให้ พี่น้องนะครับ FC ฝั่งลาวนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับหลายท่านนะครับขอบคุณมากๆครับ ผมชอบไปดู YouTube ของฝั่งลาวนะครับก็มีความเป็น ธรรมชาตินะครับอบอุ่นนะครับ บรรยากาศดีนะครับอันนี้ก็เลยไทย ให้ดู สภาพการจราจรนะครับของพี่น้องฝั่งไทยนะครับ แต่ละหมู่บ้านนะครับ ในช่วงที่ผมขับรถไปทำงานนะครับ อันนี้ก็อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ อันนั้นก็รถบรรทุกนะครับเนี่ย ที่มุ่งหน้าไป ทางอุบลไปทางช่องเม็กนะครับนั่นนะครับ รถวิ่งฝั่งนี้นะครับ นะครับรถที่วิ่งสวนทางมากับผมนะครับ ส่วนผมเนี่ยขาเข้า มุ่งหน้าไปกรุงเทพนะครับ สมมติว่าผมมาจากอุบลนะครับ ไปกรุงเทพก็จะไปฝั่งผมเนี่ยแหละครับ ครับ อันนี้ก็อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ คนไทยขับรถเร็วครับ ครับอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ ผมวิ่งเลนซ้ายนะครับ เป็นทางที่ รถบรรทุกเขาวิ่งนะครับก็ ไม่ค่อยดีนะครับรถหนักวิ่ง อันนี้ก็เริ่มเข้าสู่ ตัวเมืองนะครับหรือตัวอำเภอนะครับใกล้นะครับก็ห่างอีกประมาณสัก10 กิโลเมตรนะครับ เริ่มมี การค้าขายหรือโรงงานนะครับ อันนี้เป็นป้ายจุดพักรถนะครับของรถบรรทุกหนักนะครับ ที่เขาให้จอดนอนนะครับจอดนอนพักนะครับ รถบรรทุกของฝั่งไทยนะครับ ก็จะมีข้อกฎหมายนะครับ คือทุก4 ชั่วโมงนะครับก็ต้องมีการจอดพักนะครับ โดยใช้ GPS นะครับที่ติดอยู่ในรถ นะครับเป็นเครื่อง กำหนดให้พักนะครับ ถ้าใครไม่พักก็จะถูกลงโทษนะครับตามข้อกฎหมายนะครับ ผ่านใบขับขี่ที่เรารูด เสียบใส่ GPS นะครับ อันนี้เป็นที่พักรถนะครับของรถ10 ล้อนะครับรถบรรทุก ต้องจอดนอนนะครับ นี่ครับ พวกนี้คือ GPS บังคับหยุดแล้วครับ ต้องจอดพักแล้วก็มีห้องน้ำมีคนขายของนะครับ นี่ก็เริ่มใกล้ ตัวเมืองนะครับหรือตัว อำเภอนะครับ เป็นธงสีขาวนะครับฝั่ง ขวามือผมนะครับ อันนี้เป็นรถ ขนอุปกรณ์นะครับไป ทำเขื่อนที่ฝั่งลาวนะครับ อันนี้แหละครับเนี่ย มาจอดพักตรงนี้นะครับ อันนี้ซ้ายมือก็จะไปช่องจอมนะครับกัมพูชานะครับ แคนโบเดียนะครับ ขวามือก็จะไปทาง อิสานเหนือร้อยเอ็ดนะครับกาฬสินธุ์อุดรนะครับ หนองคายฝั่งโน้นนะครับก็จะออกขวานะครับ ไปเข้าตัวเมืองสุรินทร์นะครับ ส่วนตรงไปก็จะเป็น บุรีรัมย์นะครับโคราช แล้วก็ไปกรุงเทพนะครับ อันนี้ไฟแดงนะครับไฟแดงอำเภอ ไฟเขียวแล้วครับ ไปไหมครับ นี่ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะครับ ให้พี่น้อง FC ฝั่งลาวดูนะครับ มีผู้ติดตามจากฝั่งลาวหลายท่านนะครับ ก็ถ่ายให้ดูนะครับ บรรยากาศฝั่งไทยนะครับ อันนี้ก็ปั๊มน้ำมันนะครับ จุดขายรถ ฝั่งขวามือนะครับ แยกตะกี้ก็จะเป็นตลาดนะครับ ตลาดอำเภอปราสาท นี่ก็จะเป็นขายของนะครับ อันนี้หนูอบโอ่งนะครับ ไก่อบโอ่ง ปลาอบโอ่งนะครับ ขนของอาหารทะเลนะครับ ก็จะเป็นรถตู้ทึบ รถแช่เย็น ตอนนี้จะรถเยอะขึ้นนะครับ เยอะกว่าทางจากแยกปราสาทนะครับ ไปทางอุบลนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะมีรถเลี้ยวเข้าไปทางฝั่งร้อยเอ็ดนะครับ เข้าร้อยเอ็ด เข้ายโส เข้านครพนมนะครับ เข้ามุก ก็จะออกขวาตะกี้นะครับ นี่ก็ปั๊มน้ำมันนะครับ ปั๊มสีเขียว นี่ก็มาถึงจุดแยกอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นโรงงานน้ำตาลนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ขวามือก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะครับ เป็นชุมชนย่อยนะครับ เป็นตลาดอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นตลาดเล็กๆนะครับ ไม่ใช่ตลาดในอำเภอนะครับ ดอกจันนะครับ ดอกจันบานแล้วนะครับ สัญญาณหน้าร้อนเริ่มมานะครับ ซ้ายมือจะเป็นโรงสีนะครับ ก็จะเป็นจุดแวะพักรถนะครับ มีที่กินข้าวนะครับ มีห้องน้ำสะอาดนะครับ พวกรถทัวร์รถท่องเที่ยวก็จะจอดแวะตรงนี้นะครับ พวกรถตู้หรือคนเดินทางนะครับ นี่เป็นเต่ายักษ์นะครับ เป็นศูนย์ของฝากนะครับ ที่แวะกินข้าวนะครับ วัดและก็โรงเรียนนะครับ